ให้ดูอีกทีนะครับ เพราะมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะเท่ากันแบบนี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับใน มอเตอร์ไซค์ YAMAHA FINN นะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ยู บี เอส นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับซึ่งน้ำมันเครื่องที่ผมจะใช้ผมจะใช้เป็นตัว สูตรนี้นะครับ ของ Twister นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เอ พี ไอ เอส พี นะครับผม ตัวนี้เลยตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ก็ตัวนี้เป็นกระป๋องหนึ่งลิตรนะครับก็จะเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็จะเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องนะครับไปด้วยนะครับนี่ครับ part อะไรตามนี้เลยนะครับผมโอเค นะครับ ในส่วนของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของมอไซค์ YAMAHA FINN นะครับก็จะอยู่ฝั่ง คันเกียร์นะครับ สังเกตดูฝั่งคันเกียร์แล้วก็จะน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตที่ใช้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับผมโอเค นะครับผมก็จะใช้เป็นประแจบล็อกในการขันนะครับเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับประแจบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ สองมิลโอเคนะครับไปเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับเนี่ยครับ น็อตถ่ายก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับตัวนี้คันเกียร์นะครับเนี่ยคันเกียร์ น็อตถ่ายก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับ ก็จะใช้ ใช้เบอร์สิบสองนะครับขันทวนเข็มนาฬิกาเลย ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะหากระป๋องกระป๋องอะไรก็ได้นะครับมา ทำการ รองน้ำมันหาน้ำมันเครื่องนะครับ ออกมาแล้ว ก็ปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลให้หมดนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเปิด เปิดตัวฝาเติมออกก้านวัดน้ำมันเครื่องออกนะครับเพื่อที่จะให้มันไหลได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับพอเรา ปลดน็อตถ่ายเสร็จแล้วเปิดฝาตรงนี้ให้ให้มันช่วยไหลได้ดีขึ้นแล้วนะครับต่อมาก็ตัวนี้จะเป็นกรองนะครับฝั่ง ขาเหยียบเบรกนะครับ มันก็จะเป็นน็อตสามตัวเบอร์แปดนะครับ เปลี่ยนกรองเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับผม นะครับที่ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับไส้กรอง ก็เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมแนะนำเลยนะครับเปลี่ยนไส้กรองทุกครั้งดีกว่านะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน สองสาม ครั้งแล้วเปลี่ยนกรองนะครับเปลี่ยนไส้กรอง ไปเลยนะครับลูกหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับ ถ้าเบิกศูนย์ก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าบาทนะครับถ้าสั่งออนไลน์มานะครับอยู่ที่ลูกละประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับ ถ้าราคาต่ำกว่านี้นะครับก็จะเป็นของของเทียบนะครับ สังเกตดูของเทียบของแท้นะครับของแท้ ผลิตในประเทศไทย นะครับ part number ประมาณนี้นะครับ เอาไปดูเทียบกันนะครับผมโอเค เวลาถอดก็ขันทวนเข็มนาฬิกา นี่นะครับมันจะมีน็อตตัวยาวอยู่ตัวหนึ่งนะครับไส้กรอง ก็เอามือดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เอานิ้วชี้แหย่เข้าไปดึงออกมานะครับ นี่จะเป็นหน้าตาของไส้กรองนะครับ ผมเปลี่ยนทุกรอบที่เปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับดูไส้กรองสภาพก็ถือว่ายังไม่ ยังไม่ดำเท่าไหร่นะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับผม แล้วก็เวลาเปลี่ยนไส้กรองก็อย่าลืมนะครับให้ทุกท่านเช็คโอริงตรงนี้ด้วยนะครับ โอริงตรงนี้สำคัญนะครับ ก็ ถ้ามันเริ่มบี้นะครับให้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยโอริงตรงนี้สำคัญนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เอามือจับจับดูนะครับเนี่ยมันจะต้องมีการนูนขึ้นมาจาก จากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเนี่ย จาก ตัวเสื้อที่ที่อัดเข้าไปนะครับ ถ้ามันเรียบเสมอเลยนะครับมันจะปิดน้ำมันตรงนี้ไม่อยู่นะครับ มันจะปิดน้ำมันเครื่องไม่อยู่นะครับก็ พยายามเช็คกันนะครับ ไส้กรองนะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับรูที่เราเสียบมือเข้าไปมันจะอยู่แบบนี้นะครับถ้าเราใส่ผิดนะครับ มันก็จะใส่ไม่เข้านะครับเพราะว่าเจ้าตัวเหล็กตัวเนี้ยมันจะถูกเสียบเข้าไปในนี้ ถ้าเราใส่ผิดนะครับเนี่ยมันจะใส่ไม่เข้า นะครับผมโอเคก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่กันนะครับ เปลี่ยนทุกครั้งที่มีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นกรองใหม่นะครับวิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ วิธีที่ผมจะจะใส่นะครับผมก็จะเอาน้ำมันเครื่องที่อยู่ในตรงนี้ มาชโลมนี้ก่อนนะครับเนี่ยชโลมชโลมไปเลย ผมก็จะใช้วิธีแบบที่ผมทำกับรถยนต์นะครับเนี่ย เวลาใส่เข้าไปมันก็จะทำให้ตัวนี้มันแนบสนิทกันนะครับ เนี่ยชโลมเข้าไปแบบนี้นะครับชโลมทั้ง ทั้งสองข้างนะครับ ก็น้ำมันเครื่องจากตรงนี้ครับจากตัวชุดไส้กรองตรงนี้ ชโลมเข้าไปให้เต็มเลยนะครับผม เนี่ยเวลาใส่ก็รูตรงนี้ก็อยู่ด้านนอกเหมือนเดิมนะครับเวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยจะให้ดูอีกทีนะครับ เพราะมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเท่ากันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันแห้งเกินไปก็เอา น้ำมันเครื่องนะครับตัวใหม่มาชโลมขอบขอบ โอริงตัวนี้นะครับถ้ามีเศษฝุ่นก็เช็ดออกให้หมดนะครับผม เวลาหมุนก็หมุนด้วยมือ แนะนำให้หมุนด้วยมือไปก่อนนะครับไม่ให้เพื่อป้องกันไม่ให้เกลียวมันปีนเกลียวนะครับ หมุนด้วยมือให้มันลื่นๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ คันไล่ไปนะครับ ค่อยๆอัดไปทีละน็อตทีละหน่อยนะครับ ประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องไป ไปอัดอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะเสียนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ครับมันก็จะแนบสนิทเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวมาปิดน็อตถ่ายแล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเลยครับโอเคนะครับพอน้ำมันเครื่องในจุดนี้หยุดไหลแล้วก็ ปิดน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ขันแค่พอตึงๆมือพอนะครับตรงนี้เดี๋ยวอัดหนักเกินไปมันจะเกลียวจะหวานได้นะครับโอเคนะครับปิดเสร็จแล้วก็ มาเติมน้ำมันเครื่องใหม่กันเลยครับผม ใส่กรวยเข้าไปนะครับ พอดีให้ดูตอนแรกนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัว Twister ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เอ พี ไอ เอส พี เติมเข้าไป ก็เติมประมาณ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ ให้มันเดือดในกระป๋องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ได้เติมหมดนะครับ จากนั้นผมก็จะจะปิด ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ น้ำมันเครื่องนะครับมันไหลให้เต็มระบบนะครับแล้วก็มาเปิด ตัวก้านวัดเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค ผมจะสตาร์ทไว้สักพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวมา วัดกันอีกทีนะครับนะครับพอดับเครื่องมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วนะครับก็ดับทิ้งไว้ประมาณสัก ห้านาทีก็ได้นะครับให้น้ำมันเครื่องมันไหลลงก้นอ่างไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเช็คระดับกันของผมโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คระดับกันนะครับ ก็เปิดก้านออกมา ครั้งแรกเช็ดออกก่อนนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่หรือกระดาษอะไรก็ได้นะครับเช็ด แล้วก็วิธีเช็คนะครับให้เราเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ นะครับไม่ต้องหมุนนะครับเสียบขึ้นไป แล้วก็เอามาดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในในในเรนจ์ที่ไม่เกิน เนี่ยไม่เกินขีดเนี้ยนะครับเสมอขีดนี้นะครับ นะครับ ก็อย่าอย่าพยายามให้เกินขีดนี้แล้วกันนะครับเนี่ยขีด ให้อยู่ในในช่วงประมาณนี้ครับ ขีดล่างขีดบนนะครับเนี่ยในช่วงตะข่ายรูปตะข่ายเนี่ย ให้อยู่ประมาณนี้นะครับหรือไม่เกินนี้ นะครับเนี่ยเรนจ์นี้ได้อยู่นะครับต่ำไปก็เติมเพิ่มให้มันได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับใน รถมอเตอร์ไซค์ YAMAHA FINN วันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ใช้ YAMAHA FINN เหมือนกันนะครับก็ดูแลกันไปนะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถเราให้อยู่กับเราได้นานๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ